ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกของพวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอปัญหาการทำการบ้านเยอะการบ้านเยอะจนทำไม่ทันนะคะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ นางสาวยมราเสียนวลเลขที่สิบสี่ นางสาวกิติรีอินชูเลขที่สิบห้าค่ะ แล้วก็นางสาวพรวรรณศรีงามเลขที่สิบหกค่ะ โดยสไลด์แรกของเรานะคะจะเป็น
Vì vậy ก็ นะคะเดี๋ยวดูกัน
ประเด็นคำถามค่ะ ประเด็นคำถามของเราจะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่มีการจดรายละเอียดของการบ้านหรือไม่ สอง ไม่มีการจัดสรรเวลาในการทำการบ้านว่าอันไหนควรทำก่อนหรือหลังหรือไม่ สาม ไม่ทราบว่าการบ้านแต่ละงานมีกำหนดการส่งวันไหนหรือไม่ สี่ ไม่มีการเก็บการบ้านที่ไม่ได้มีกำหนดส่งในนี้ไว้เรื่อยๆจนใกล้ถึงวันส่งหรือไม่ ห้า มีภาระงานอื่นที่ต้องทำด้วยหรือไม่ หก ครูสั่งการบ้านหลายคนพร้อมกันจนเยอะเกินหรือไม่ เจ็ด แบ่งเวลาในการทำการบ้านอย่างไร และแปด มีเวลาในการทำการบ้านมากแค่ไหนค่ะ รายละเอียดและสาเหตุและการในทางแก้ไขปัญหานะคะ สาเหตุก็คือไม่รู้ว่างานใดมีกำหนดส่งก่อนหรือหลัง ไม่ทราบว่าการบ้านแต่จะต้องทำหน้าไหนและเยอะจนทำและต้องจนต้องทำหัวข้อใด สาม ไม่รู้รายละเอียดของการบ้านว่าต้องทำยังไงรูปแบบใด แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ หนึ่ง จดรายละเอียดการบ้านให้ครบถ้วน สอง จัดสรรเวลาให้ดี สาม มีการกำหนดเวลาว่างว่าว่างานใดมีกำหนดส่งก่อนหรือหลังค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการปริมาณการบ้านในความการบ้านนะคะ ในความทรงจำของเด็กๆเราต้องแบ่งการบ้านเป็นแบ่งการบ้านเป็นกองเพื่อกลับไปทำที่บ้าน ยอมรับเถอะว่าการบ้านมักจะเป็นเรื่องที่เราเบื่อเรียนเรียนก็เรียนมาทั้งวันแล้วทำไมกลับบ้านยังต้องไปนั่งทำการบ้านกันต่อจะไม่มีเวลาพอที่จะต้องทำอย่างอื่นและบางทีทำบางทีทำบางทีก็ทำไม่ทันด้วย จากการศึกษาและสำรวจปัญหาอ่าขอโทษนะคะตรงนี้นักเรียนน่าจะใส่ไม่ครบนะ วัตถุประสงค์ของพวกเรานะคะ หนึ่ง เพื่อให้สามารถทำการบ้านได้ทันเสร็จเสร็จทันเวลา สอง เพื่อให้สามารถจัดการเวลาทำการบ้านได้ดียิ่งขึ้น สาม เพื่อให้สามารถนำเวลาที่เหลือจากการทำการบ้านไปทำอย่างอื่น สี่ เพื่อลดความเครียดจากการต้องทำการบ้านในวันใกล้ส่งค่ะ สมมติฐานนะคะ เมื่อมีตารางการจัดเวลาและจดบันทึกรายละเอียดของการบ้านว่าต้องทำตรงไหนกำหนดส่งภายในวันที่เท่าไหร่ หรือวันไหน จะช่วยทำให้เราทำการบ้านได้สะดวกและไม่เครียดและราบรื่นค่ะ
ต่อไปเป็นขอบเขตการศึกษานะคะ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีการสร้างแอปพลิเคชันที่ช่วยกระตุ้น แล้วก็ให้สามารถทำการบ้านเสร็จได้ทันตามเวลาที่กำหนดค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ การดำเนินงานนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ โทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก iPad ค่ะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะคะ มี AppSheet Canva Procreate GoodNotes ค่ะ การพัฒนาโครงงานเทคโนโลยีแอปพลิเคชันของเรามี หก ขั้นตอนนะคะ ปัญหาของเราเนี่ยก็คือการบ้านเยอะจนทำไม่ทันค่ะ วิเคราะห์ระบบนะคะ ระบบเดิมเนี่ยก็คือ มีการบ้านเยอะจนทำไม่ทัน หรือไม่มีเวลามากพอในการทำ ซึ่งทำให้การบ้านเสร็จไม่ทันตามที่กำหนดค่ะ ระบบใหม่ของเรานะคะคือจะทำแอปพลิเคชันการบันทึกการสอน ประกอบด้วยรายชื่อนักเรียนที่สอน จำแนกรายห้อง รายวิชาที่สอน บันทึกรายละเอียดการสอนในแต่ละวัน บันทึกการเข้าเรียนของนักเรียนค่ะ วิเคราะห์ Input Process Output นะคะ Input ของเราเนี่ยก็คือบันทึกชื่อนักเรียน บันทึกข้อมูล บันทึกตารางเรียน บันทึกตารางสอนค่ะ ไอ้ Process นะคะ คำนวณวันเวลากำหนดส่ง จัดเรียงข้อมูลค่ะ Output ของเราเนี่ยคือ รายงานชื่อนักเรียน รายงานชื่อรายวิชา รายงานวันที่สั่งและวันกำหนดส่ง รายงานรหัสวิชา ตารางสอน ตารางเรียนค่ะ อันนี้ก็เป็นการออกแบบระบบของเรานะคะ
ต่อไปนะคะ นี่คือการออกแบบระบบของเราในพวก Data ค่ะ ต่อไปนะคะ ออกแบบฐานข้อมูลใน Google Sheet จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีหน้าโฮม ตารางสอบ เมนู ข้อมูลต่างๆ ต่อไปนะคะ ผลการศึกษา หนึ่ง สามารถทำการบ้านเสร็จได้ทันเวลา สอง สามารถจัดการเวลาทำการบ้านได้ดีขึ้น สาม สามารถนำเวลาที่เหลือจากการทำการบ้านไปทำอย่างอื่นได้ สี่ ลดความเครียดจาก ลดความเครียดจากการต้องทำงานในวันใกล้ส่งค่ะ สมมติฐานนะคะ สามารถทำงานได้เสร็จได้ทันเวลา สามารถจัดการเวลาได้ดีขึ้น สาม สามารถนำเวลาที่เหลือจากการทำการบ้านไปทำอย่างอื่น สี่ สามารถคลายเครียดค่ะ ผลงานแอปพลิเคชันนะคะ ต่อไปไปดูแอปกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลค่ะที่แบบเราสามารถจดบันทึกวิชาที่เรามีงานนะคะ นี่ตัวอย่างการใช้งานนะคะ
ตรงรหัสวิชาของวิชาคณิต ตรงนี้จะเป็นคสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ส่วนอาจารย์ผู้สอนจะเป็นครูอันนาค่ะ สิ่งที่ต้องทำของพวกเรานะคะก็คือการบ้านหน้าอันนี้จะเป็นการสมมติการบ้านก่อนนะคะ จะเป็นการบ้านประมาณหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองค่ะ โดยจะมีกำหนดส่งวันที่สิบเก้ากันยาค่ะ นี่นะคะแล้วก็เราจะสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะว่าตัวการบ้านแต่ละงานมีรายละเอียดยังไงบ้าง แล้วก็เมื่องานใดเสร็จแล้วเราสามารถกดลบได้ด้วยค่ะ
ก็ภายในแอปนะคะก็จะมีตารางสอนของอาจารย์เวลาเหมือนเราไปสอบแล้วคาบที่ตรงคาบที่อาจารย์ว่างตรงกับเราค่ะ แล้วก็มีตารางเรียนของเราด้วยค่ะ
อันนี้ตารางสอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรากลุ่มที่หนึ่งขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่าตบมือให้หน่อยตบมือให้ตัวเองด้วย <laughs> โอเคค่ะอ่าโอเคเนาะแล้วก็พอถ้าเราทำได้ขนาดนี้แล้วครูว่าอย่าอย่าทิ้งเนาะ ลองพัฒนาต่อไปเพราะมันจะมีอีกวิชาของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ย ที่เราสามารถเอาความรู้วิชานี้ไป ไปพัฒนางานแล้วก็ไปใช้กับอีกวิชาหนึ่งได้ เนาะโอเคอ่ะขอบคุณมาก